สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับ ผมแบทพาแซบมาแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องนะครับ มากินตำมั่วนะครับ อืม งามมาพี่น้อง มาเลยครับ ตำมั่วแบบมั่วเผ็ดๆนะครับ ผมเพิ่นใส่อหย่างกันแน่นอน นี่น้องใหม่ก็มี เป็นผักเกษตรก็มีนะครับ อืม อืมผัดหมี่ครับ อืม โอ้เผ็ดเผ็ด สั่งเพิ่นเองเด้อล่ะว่าเผ็ด มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ว่าไปแล้วกิน ข้าวกินอิหยังอยู่นานี่แซ่บอีหลีเนาะครับ ได้บรรยากาศมันมันเป็นจั่งใดบุเป็นความรู้สึกแบบ เป็นฟีลลิ่งดีๆนะครับ อิหยังก็แซ่บข้าวเหนียวดอกก็แซ่บครับ บ่ได้กินอยู่ทุ่งแม่นบ่ อืม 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 โอเค อืมครับ มันหน่วยเลย โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม บรรยากาศยามมื้อแลงครับทุ่งไร่ทุ่งนาเราพี่น้อง อืม ซดน้ำจักหน่อย เพื่อความนัวนะครับ อืมเน้นๆครับ อืม ผู้ใดมักคลิปประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้อง เฮ็ดออกมาเรื่อยๆนะครับอยากให้แบทไปกินหยังหรือ อยากเฮ็ดหยังนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับ อืม เผ็ดเผ็ด ไอ้พวกเผ็ดตรงนี้หนาแดงมาเลย ครับ เน้นๆเน้นๆพี่น้อง อืม โคกละสี่สิบนะครับซื้อมาอยู่บนทมเนี่ย ไม่ได้ตำเองหรอกซื้อเพิ่นครับ แต่ว่าก็บ่ผิดหวังเลย นี่พี่น้อง อืม อืม โอ้เผ็ดเผ็ด ว่า ตำบักหุ่งถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บนะครับ เป็นอ้อยม้อยจั่งใดบุ ต้องเผ็ดเผ็ดจวดๆนะครับ มันจั่งสิเข้าถึง ความเป็นตำบักหุ่งนะครับ คำใหญ่ๆครับ อืม อืม ครับนี่ให้สู่คนนะครับมาพี่น้องมา ทำยังไงยังสิหลับถึงเสียบ อืม ผัดหมี่กับห่อละสิบบาท แต่พอสมควรอยู่ครับหลายอยู่ มาพี่น้องมา อืม ขออนุญาตสดน้ำนะครับ นึ่งจวด อืม จวด <coughs> มาพี่น้องมา แปลกเลยว่า แปลกว่าตำบักหุ่งนี่นะพี่น้องเนาะ กินได้ซุมื้อ กินบ่มีคำว่าเบื่อนะครับตำบักหุ่งนี่ เดือนหนึ่งกินสามสิบมื้อก็ได้ครับ บ่เบื่อแนวอื่นนี่กินมื้อสองมื้อก็เบื่อได้เนาะแปลกอยู่ครับจักมันมีหยังบุในตำบักหุ่งนี่ก็ได้ แล้วก็ ฝรั่งที่ก็มัก กินหมดทั่วโลกนะครับ คนไทยก็มักภาคเหนือภาคกลางใต้อีสานมักหมดนะครับ พี่น้องมา มาครับเน้นๆ หน้าแดงครับเบิ่ง เผ็ดครับ ไม่ยอมแพ้นะครับ เด็กน้อยนี่เผ็ดมันยังออกเป็นอยู่เด้อ ผู้ใหญ่ทั้งเผ็ดทั้ง เล่าใส่เล่าใส่นะครับ แล้วบ่เป็น ให้กับผู้ใดมักคลิปประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องเนอะเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ ไปแล้วครับ ดูแลเจ้าของกันเด้อพี่น้องโรคโควิดทั้งหลายนะครับช่วงนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย